เงิน หนึ่งหมื่น บาทของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะต้องไปลงทะเบียนที่ไหน ลงทะเบียนเมื่อไหร่ และมีเกณฑ์การคัดกรองคุณสมบัติอย่างไร MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกแปด ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ทางคุณเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยคลังให้สัมภาษณ์เอาไว้กับคุณสรยุทธ์ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอนะครับ เบื้องต้นวิธีการลงทะเบียนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนครับ คุณจะต้องไปติดต่อที่ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส รวมถึงไปรษณีย์ไทยก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นเขาจะมีการตรวจสอบเงื่อนไข ซึ่งก็ต้องไม่ซ้ำกับเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สอง แล้วก็ต้องมีการเช็คข้อมูล การไม่มีสมาร์ทโฟนผ่าน Data ย้อนหลังไปด้วย หากใช้ไม่เกินที่กำหนดก็จะได้สิทธิ์ในการลงทะเบียน แต่ทั้งหมดอยู่ในกระบวนการอยู่ ยังไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้ายนะครับ แต่คุณเผ่าภูมิยืนยันว่ามีแน่ๆ เงินหมื่นสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน แล้วก็อยู่ในไทม์ไลน์ที่วางเอาไว้ แล้วก็มีแนวโน้มสูงเลยครับ ว่าท่านจะได้เป็นเงินสดนะครับ แต่ยังไม่ได้มีการระบุวันนะครับ ว่าจะสามารถไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันไหน ต้องรอการประชุมของคณะอนุกรรมการ รวมถึงการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อน ถ้าสรุปเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ พอสอบถามต่อครับ แล้วคนที่เขามีสมาร์ทโฟนแต่ไม่ได้ลงทะเบียนล่ะ คุณเผ่าภูมิก็บอกว่าต้องตามเงื่อนไข เราเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงนั้น มีการประชาสัมพันธ์กำหนดกรอบเวลาชัดเจน การบริหารประเทศในภาพใหญ่ควรเป็นไปตามเงื่อนไข เป็นไปตามสิ่งที่ได้มีการประกาศเอาไว้จะเหมาะสมกว่า และการสวมรอยอ้างว่าไม่มีมือถือก็จะเกิดขึ้นได้ยาก เพราะมีการตรวจสอบข้อมูลจาก Data กับเครือข่ายผู้ให้บริการ ซึ่งเราคาดการณ์ได้อยู่แล้ว ว่าจะมีคนแกล้งไม่มีมือถือมาสวมรอยจำนวนมาก รัฐบาลจะต้องมีกลไกในการตรวจสอบนะครับ ดังนั้นณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน รวมถึงกลุ่มที่รอเงินหมื่นในเฟสที่สามอยู่ ก็เดี๋ยวรอสรุปอีกทีหนึ่งในการประชุม ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์หรืออย่างช้าก็เป็นต้นเดือนมีนาคมนะครับ ว่าแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยู่กลุ่มไหนกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆ หรือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน แต่ท่านลงทะเบียนไม่ทัน กับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน แต่ท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จ รวมถึงเงินหมื่นในเฟสที่สามที่มีสมาร์ทโฟน แล้วทำการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ